โอเคครับ test รถแมคโคร 11 Channel ตัวใหม่นะครับ เป็นของงาน Huina 1:18 นะครับ แบตเตอรี่ของเขาจะให้มาเป็น 3.7 โวลต์ก้อนเดียวอย่างนี้นะครับ อันนี้สายชาร์จ USB อุปกรณ์ในกล่องก็มีตัวรถ รีโมทนะครับ และแบตเตอรี่ที่ชาร์จ โอเค เดี๋ยวลองเล่นกันดู ตรงนี้เป็นเหล็กนะ ปุ้งกี่เป็นเหล็กนะครับ
เมื่อใครไม่อยาก
เดี๋ยวใส่ถ่านรีโมทก่อน ถ่านรีโมทใช้ถ่าน 2A นะครับ โอเค เรียบร้อย ตัวนี้จะไม่มีเสียงนะ มีเสียงไหมไม่มีเสียง ตักขึ้นลง หมุนตัว หมุนตัวได้นะครับ รายละเอียดของเขาจะสวยนะครับ ดูนะฮะ เดินหน้า ถอยหลัง ซ้ายขวาผมไม่ได้ใส่แบตเตอรี่เข้าไป แบตเตอรี่ <laughs> เก็บไปอย่างนี้นะ แบตเตอรี่นะ สายพานเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้จะมีปุ่มเล่นเองอัตโนมัติด้วยนะฮะ โอเค ประมาณนี้